ร้านนี้มีความพิเศษตรงที่จะใช้ช็อกโกแลตมาเป็นส่วนผสมเกือบทุกเมนูเลยค่ะ
เป็นช็อกโกแลตไทยแท้นะคะ จาก 4 จังหวัดในประเทศไทย หอมจัง อร่อย
ไก่นะจะมีความนุ่มมาก หอมโกโก้หน่อยๆกลิ่นเขาแบบดีมากๆ
มันมีกลิ่นของช็อกโกแลตเข้ามา มันไปด้วยกันได้ทุกคน หอมมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Inzpy
Inzpy
เราก็มาอยู่กันที่สุขุมวิท 31 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาทานอาหารที่มีความแปลกใหม่มากๆนะคะ ซึ่งร้านนี้พิเศษตรงที่เขาจะใช้ช็อกโกแลตนะ มาเป็นส่วนผสมในอาหารของเราเกือบทุก ๆ เมนูเลยค่ะ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว
้
ของหวานแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่งร้านนี้ก็คือร้านกาดโกโก้พราม
กาดโกโก้พราม
ช็อกโกแลตเนี่ยจะทำมาจากผลโกโก้ ซึ่งต้นโกโก้เนี่ยแต่เดิมเขาจะปลูกกันในแถบอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้ ซึ่งลักษณะของผลเนี่ยจะมีความคล้ายมะละกอลูกเล็กๆนะพอผ่าออกมาแล้วมันจะมีเมล็ดข้างใน ซึ่งไอตัวเมล็ดเนี่ยเขาจะเอาไปผ่านกระบวนการผลิตต่างๆ แล้วก็ออกมาเป็นช็อกโกแลตให้เราได้ทาน จริงๆ แล้วประเทศไทยอ่ะเป็นแหล่งปลูกโกโก้ชั้นดีเลยนะ ด้วยความที่มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้อากาศเนี่ยเหมาะสมกับการปลูกโกโก้มากๆ
ทุกคนเคยได้ยินคำว่า Single Origin กันไหมคะคำว่า Single Origin นะคะ ก็คือผลผลิตที่มาจากแหล่งกำเนิดเดียวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็มี Single Origin Chocolate เป็นช็อกโกแลตไทยแท้นะคะ จาก 4 จังหวัดในประเทศไทย มีเชียงใหม่นะคะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร แล้วก็จันทบุรี
กาดโกโก้เนี่ยเราผลิตช็อกโกแลต อยู่แล้วค่ะ แล้วก็คุณต้นกับคุณต้าซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยเขาได้มีโอกาสเป็นผู้จัดการของทีม bocusedor Thailand ซึ่งเป็นการแข่งขันทำอาหารระดับโลกเลยค่ะ เป็นโอลิมปิกเกมของเชฟเลยใช่ก็เลยได้มาเป็นที่นี่เพื่อเหมือนเป็นแบบที่ให้น้องๆที่เขาไปแข่งขันนะคะ
อ๋อ สุดยอดมากเลย
มีที่ในการฝึกทำแล้วก็อยากให้คนไทยได้รู้จักได้ทานฝีมือของเชฟที่ไปแข่ง ด้วยความที่กาดโกโก้เป็นคนผลิต ช็อกโกแลตอยู่แล้ว อยากให้แบบมีความchallenging สำหรับเชฟแบบเอ้ยจะคิด ทำเมนูไหนดี แล้วก็จะทำยังไงให้มันแบบ ออกมาแล้วน่าทาน แล้วก็ สาเหตุหลักเลยด้วยนะคะ ก็คือว่าอยากช่วยเกษตรกรไทย
เมนูแรกก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ แก้วเนี้ยจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็น
อืม
signature ของทางร้านเลยนะ
อืม อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ถูกใจคนรักช็อกโกแลตแบบฉันเลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยตอนที่ดื่มเข้าไปใช่ไหม
อืม อือหือ
กลืนเข้าไปแล้วแต่มันก็จะยังมีความแบบนัวๆอยู่ในปากเรียกว่า
อืม
ยังรู้สึกละมุนลิ้นอยู่เลยนะเป็นช็อกโกแลตที่แบบมีความนุ่มละมุนมากหวานนิดหน่อย
ค่ะ อืมตัวนี้อ่ะ สามารถเลือกนมได้ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าจะใช้เป็นนมวัวก็ได้แต่ถ้าใครแพ้นมวัวเขาจะมีนมอัลมอนด์นะคะแล้วก็นมถั่วเหลืองให้เลือกได้ด้วยนะคะ
อืม ใช่สายวีแกนก็สามารถมาทานได้นะ
ใช่ค่ะ
เมนูตัวแรกนะคะจะเป็น chicken parfait ค่ะ จะเป็นมูสตับไก่นะคะที่จะทานคู่กับขนมปัง
อืม
sourdough แล้วก็ผักดองค่ะ
อืม
จะมีginger กับ pickle shallot สลัดค่ะ ส่วนมูสนะคะ เราจะ top ด้วยช็อกโกแลตค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตจากจันทบุรีค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วย cocoa nib ค่ะ ตัวต่อไปอันนี้คือจะเป็น
ได้เลยค่ะ
signature ของทางร้านเราเลยค่ะ ชื่อ Devil May Cry ค่ะ ตัว Devil ที่จะเป็นแบบความเผ็ดร้อนจะเป็นตัวซอสบาร์บีคิวค่ะ
อืม
ที่ผสมช็อกโกแลตจากประจวบค่ะตัว
อ๋อ
May Cry ค่ะเวลาเราผ่าข้างในมัฟฟินออกมาค่ะ ตัวไข่แดงมันก็จะเยิ้มออกมาค่ะ มันจะเหมือนร้องไห้ใช่ค่ะ
อืมเหมือนร้องไห้อ๋อ
ตัวสุดท้ายคืออะโวคาโด red quinoa ค่ะคีนัวเราจะใส่น้ำสลัดที่เป็น orange ค่ะ เพิ่มความสดชื่นืค่ะ
อ ม
ทานคู่กับ rocket สลัดค่ะ ที่มีcocoa nib ทิวค่ะ จะให้ความกรุบกรอบค่ะ
อืม
แล้วก็กินคู่กับโกกาโมเล่แล้วก็ผลไม้
ค่ะ
ตัวเครื่องดื่มนี้นะคะ จะเป็น cacao mojito cocktail ค่ะ
อืม
หรือเป็นม็อกเทลก็ได้ เสิร์ฟ top คู่กับเป็นช็อกโกแลตข้างบนค่ะ
อ๋อ อย่างที่เห็นนะคะคือทุกเมนูเนี่ยจะมีส่วนผสมของช็อกโกแลตหมดเลยก็เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูเนาะ
ใช่ นี่ก็จะเป็นมูสครีมตับไก่นะคะที่ผสมกับช็อกโกแลต อืม
อืม
หอมจังอร่อยหอม
ตัวมูสอะมันจะมีความแบบ มันๆแล้วก็ละมุนในปากนะแล้วก็จะมีความแบบ
อือหือ
ขมของช็อกโกแลตนิดๆซึ่งมันเข้ากันมากๆเลยอะอร่อยแบบงงว่ามันจะเข้ากันได้ดียังไงยิ่งทานคู่กับ sourdough คือดีมากๆ
ลองมั่ง
อืม
อ
อร่อยมาก
ืม
เพราะมันจะมีความเปรี้ยวไปตัดกับความขมแล้วก็ ความนัวๆอร่อยค่ะ
อืม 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 อ๋อรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะ
อืม เป็นเมนูที่ทานแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆ เพราะว่าตัวควินัวเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเหมือนใส่น้ำส้มใช่ไหม
อ๋อ
ทานแล้วสดชื่นแล้วก็ตัวครีมตัวนี้จะมีความมันๆหอมๆของอะโวคาโด
ละมุนใช่ไหม
ใช่ อร่อยมากๆ อร่อยลงตัวเลย ตัวช็อกโกแลตตัวนี้มันจะเพิ่มความกรุบกรอบแล้วเคี้ยวไปก็จะมีความหวานแล้วก็อมขมนิดๆ ซึ่งพอกินรวมๆกันทุกอย่างนะ
นี่ ก็จะเห็นความลาวาของไข่ใช่ไหมคะทุกคน มันมีความเป็นแบบบาร์บีคิว มีความเผ็ดเปรี้ยว แต่ว่า มันมีกลิ่นของช็อกโกแลตเข้ามา มันไปด้วยกันได้ทุกคน เป็นยังไงแม่
อร่อยเหมือนที่เจนนี่ว่าจริงๆ
เห็นไหมคือมันเลิศตรงซอสเขาจริงๆนะ เพราะว่าจริงๆตัวมัฟฟินอะความรู้สึกมันเหมือนกินแบบแฮมชีสที่เป็นมีไข่ แต่
ยิ่งกินคู่กับอันนี้นะ
เอาหรอ
สดชื่นมาก
เลิศใช่ไหม
เข้ากันแบบว่าตัดเลี่ยนได้ดีสุดๆเลยนะ
เลิศ
แก้วนี้คือเหมาะกับการ ทานคู่กับอาหาร แล้วจะบอกว่าถ้าสมมติว่าใครมาทานเมนูนี้ใช่ไหม แล้วถูกใจชอบตัวซอสตัวนี้เราสามารถซื้อกลับบ้านไปได้ด้วย
เขามีซอสขายแยกใช่ไหม
เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็เหมาะสมกับเป็นเมนู signature จริงๆ
ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะเอาไปทานกับเนื้อหรือกับอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นซอสบาร์บีคิวนะทุกคน
อันแรก chicken coq au vin ครับผม ตัวนี้ผมจะนำไป slow cook เป็นเวลา 12 ชั่วโมง ในส่วนผสมหลักนะมีไวน์น้ำ cacao หรือ cacao juice ครับ แล้วก็ไก่เอาหมักก่อน1คืนครับ แล้วจากนั้นผมเอาเข้าไปทำความสุกในการอบ 12 ชั่วโมง ตัวนี้เห็นเป็นคล้ายๆหมูสามชั้นไม่ใช่ครับ เป็นเบคอน box ครับผม จะให้มีกลิ่น smoke มากขึ้นครับผม เราจะเสิร์ฟคู่กับ potato gratin ตัวนี้ครับผมและที่สองก็เป็นอัน beef bourguignon ครับผม ตัวนี้ก็เป็น signature ของทางร้านเหมือนกันครับผม ผมใช้เนื้อวัวส่วน short rib ครับมาในการทำสตูเป็นเวลา 48 ชั่วโมงครับผมในการตุ๋นให้มันเปื่อย แล้วก็ให้รสชาติซอสเข้าไปในเนื้อครับผม เราจะเสิร์ฟคู่กับ potato fondant เราจะโรยด้วยโกโก้ nib ครับ แล้วก็เกลือนิดหนึ่ง on top ที่มีรสชาติหนึบหนึบปากกินเบาแล้วก็หนึบหนึบปากด้วยโกโก้ nib ครับผมแล้วตัดเค็มด้วยนิดนึง
แค่ความนุ่มก็คือยังไม่ทันเข้าปากก็รู้แล้ว แค่เอามีดจิ้มลงไปก็คือเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกเลยค่ะ
ดูแบบฉ่ำมาก
ไก่นะจะมีความนุ่มมากแล้วก็
อืม
ซอสอ่ะค่อนข้างเข้าเนื้อ
อืม
ทานง่ายแล้วก็จะมีความแบบว่า อมเค็มๆนิดๆแล้วก็มีความแบบ หอมโกโก้หน่อยๆ
อ่า
ที่สำคัญคือกลิ่นเขาแบบดีมากๆ
โอ้
ตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไก่ด้วยนะคะไก่นิดนึง
ไก่ดูแบบหลุดง่ายมาก
ใช่ใช่ อืม ยิ่งเพิ่ม texture ในการเคี้ยวแล้วก็เพิ่มรสชาติขึ้นมา มันจะมีความหอมเบคอนนิดๆด้วย
อ
อย่างที่เชฟบอกเลย
โอ้โห เนื้อแบบดูฉ่ำมากดีมากทุกคน
ใช่ เปื่อยสุดอะไรสุด
อืม อื้อหือ
เป็นไงละลายในปากเลยไหมแบบนี้
ละลายในปากจริงๆ เนื้อแบบมีความชุ่มฉ่ำละมุนหอมเนื้อ แล้วก็มีกลิ่นของ ช็อกโกแลตอะเบาๆ
อ่า นิดเดียวก็ออกแล้ว
อื ม
เป็นไง
feeling เปลี่ยนพอมีตัวนี้เข้ามาแล้ว อันนี้มันจะมีความแบบหวานฉ่ำใช่ไหมกลิ่นหอมของเนื้อแล้วก็กลิ่น
อืม
นิดๆของช็อกโกแลตแต่พอมีตัวนี้เข้ามามันจะมีความเค็มเพิ่มเข้ามานิดนึง
อืม
เนื้อตุ๋นเขาใช้เวลานานใช่ปะ
ใช่
แทบไม่ต้องตัดอะไรเยอะเลยนะคะทุกคน หั่นมีดลงไปเฉือนครั้งเดียวหลุด ทานได้เลยดี ตอนนี้เราก็มาปิดท้ายด้วยของหวานนะคะทุกคนที่เห็นอยู่หน้าเรานี้คือแบบน่าทานมาก
ตัวแรกนะคะจะเป็น cacao hack crème brûlée ค่ะ crème brûlée ของเรานะคะจะมีการ infuse cocoa nib ลงไปค่ะ 24 ชั่วโมง เพื่อให้ดึงกลิ่น
โอ
cocoa nib ให้แบบได้มากที่สุด
้
อ
ค่ะ แล้วเอาไป
ื ม
steam เป็นเวลามากกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้นค่ะ เวลาที่เรา steam นะคะ ตัวเปลือกโกโก้ค่ะ จะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อ crème brûlée ด้วยค่ะ
อ๋อ
จะทำให้ได้กลิ่นเปลือกโกโก้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
เราจะกินคู่กับ Parisian cream นะคะ ข้างล่างจะเป็น chilled orange ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ ชื่อ Ultimate Chocolate ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นชาช็อกโกแลตนะคะ ข้างในจะมีบราวนี่และ cocoa nib espuma ค่ะ คือเอานมไป infuse กับ cocoa nib เหมือนกันค่ะ จะออกแนวคล้ายๆวิปปิ้งครีมแต่มีกลิ่น cocoa nib ร้านนี้ก็จะเป็น cocoa nib tea กินคู่กับช็อกโกแลตที่ของทางกาดทำเองค่ะ
อ่
อ่า
เป็นช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ
า
แล้วก็เมอแรงค่ะเครื่องดื่มจะเป็น cinnamon cacao ค่ะ ข้างล่างจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เป็นวิปปิ้งครีมนม
ค่ะ
แล้วก็ coffee ค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ จะ top ด้วยป๊อปคอร์นค่ะ
อืม
ที่ใส่มานี่เป็นเปลือกโกโก้เลยนะ อุ้ย
อืม
ข้างหน้ามีความแบบกรอบๆนะ แล้วก็ข้างล่างจะมีความแบบ creamy creamy นิดนึงอนุญาตชิมนะคะ
เป็นยังไง
หอม
อืม
หอมหวาน มีกลิ่นโกโก้ แล้วก็ข้างล่างมันจะมีความเป็นแบบเนื้อมูส
อืมนุ่มๆละมุนละมุน่
ใช อืม อืม สุดยอด อันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนแบบแครกเกอร์เบาๆเนาะ
อืม
เออ แล้วก็กินคู่กับครีมส้มอันเนี้ย
เป็นไง
หอม หอมส้มมาก อืม มันกลมกล่อมขึ้นทุกคน เพราะว่าอันนี้มันจะมีความหวานใช่ไหมหวานแบบมูสๆแล้วก็มันจะมีความเปรี้ยวตัดเข้ามาของตัวส้ม
อืม
อันเนี้ยคือแบบอุ้ยเลิศ
อ๋อแตกกรอบเลย
นี่
นี่ต้องใช้ช้อนช่วย
อารมณ์เหมือนแบบมีเกราะป้องกัน อุ้ย
อืม ช็อกโกแลตแบบเต็มปากเต็มคำมาก
อืม
แล้ว texture ของมันนะก็จะมีความแบบว่า มีกรอบๆแล้วข้างในตัวเนี้ยที่เป็นสีขาวๆคือมันจะมีความนุ่มๆแล้วตัวช็อกโกแลตข้างบนนะจะมีความแบบเข้มข้นขมๆพอกินเข้าไปรวมๆแล้วคือแบบอร่อยมาก
อืม อืม อืม
คนรักช็อกโกแลตมาต้องมากินนะเมนูนี้
อ่า
อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม
เป็นยังไงคะ
หอมมากๆด้วยความที่มันมีกลิ่นกาแฟแต่ว่ามันก็เข้ากับตัวที่เป็นช็อกโกแลตมันไม่ได้กลบกันเลยนะ
หรอ อ๋อมันก็จะ feel เหมือนไอ้นี่ป้ากินมอคค่าไหมกาแฟช็อกโกแลต
อ่า คล้ายๆคล้ายๆมันจะมีความแบบว่าหวานหวานนิดหน่อยนมนมแล้วก็จะมีความขมของกาแฟแล้วก็มีความหอมของช็อกโกแลตที่ไม่กลบกันเลย
เออ อืมอืม อืม อืม
เข้ากันดีมาก สำหรับการมาทานอาหารที่กาดโกโก้พรามในวันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการมาทานอาหารที่เรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทานอาหารของเราเลยนะ
ใช่แปลกใหม่มากเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบ
อืม
เห็นช็อกโกแลตที่มาอยู่ในแบบส่วนประกอบของอาหาร ปกติเคยเห็นแค่เป็นพวกของหวาน
พอมันมาผสมกันอะมันเป็นรสชาติที่อร่อยแบบไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากับในทุกๆเมนูที่เราทาน อยากให้ทุกคนลองมาทานที่กาดโกโก้พรามกันค่ะ
กาดโกโก้พรามนะคะ อยู่สุขุมวิท 31 มีทุกอย่างเลยค่ะ เป็น pastry อาหาร เครื่องดื่ม ค็อกเทล ม็อกเทล แล้วก็ไวน์เลยค่ะ ค็อกเทลเนี่ยก็มีส่วนผสมของช็อกโกแลตแล้วก็ cacao ด้วยค่ะ ส่วนที่อีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่เป็นสาขาแม่ของเราเลยก็คือกาดโกโก้อยู่ที่นาราธิวาสซอย 17 ได้รางวัลการันตีจาก International Chocolate Awards แล้วก็มีสาขาที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน ตอนนี้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยเป็นที่นิยม worldwide ไปแล้วค่ะ
เรียกว่าช็อกโกแลตไทยนี่ก็คือดังไกลระดับโลกแล้วโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนี่ก็คือเขาเป็นที่นิยมชอบช็อกโกแลตไทยมากเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ปกติเราก็จะได้ยินแต่ช็อกโกแลตสวิสอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ช็อกโกแลตไทยมาแล้วนะคะ
ใช่ อืม
และถ้าใครนะคะมีร้านไหนที่อยากให้เราไปลองอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ฝากกด subscribe
กดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ
สรุปก็คือ
ร้านนี้ดีมี inzpy